สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังแม่น้ำหวานเช่นเดิมนะครับผม วันนี้จะพามาชม ครับผม วันนี้พาแม่น้ำหวานมาอยู่ป่าครับ มาไลฟ์สดครับผม ไลฟ์สดผลไม้ครับตะกร้าละ ห้าสิบคะแนน ครับ วันนี้เรามีช้างสี่เชือกครับ นี่พังแม่น้ำหวานครับผม แม่น้ำหวานพาแม่น้ำหวานมา อยู่ป่า มีช้างสี่เชือก ครับผมอันนี้จะเป็น พลายเบนซ์ครับผม พลายเบนซ์ด้วยครับผม อีกเชือกหนึ่งครับจะเป็น พังกฐินครับ พังกฐินน่ารักครับ จะชมพังกฐินครับผม เป็นช้างตกงานครับ
ហើយអង្គុយនឹងលើកន្លែង
มาไล่อาหารสดครับผมวันนี้ ไล่อาหารผลไม้ครับให้ช้าง
ใส่ใน YouTube
พลายเบนซ์ครับ อันนี้พังกฐินครับผม กฐิน ครับผม กฐินจ้าสวยเลยสวัสดีสวยจ้าสวยก่อนสวัสดีค่ะ สวยจ้าก่อน ครับผมวันนี้กฐินครับ
โอ้ยนะก็ได้ดีนะ
กฐินมีอายุเท่าไรตา
ผู้ชาย
แปดขวบ แปดขวบ กฐินแปดขวบครับผม กฐินแปดขวบไอ้จ้าจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน จ้าดังๆสวัสดีค่ะ อันนี้แม่บัวเงินครับผม นี่แม่บัวเงิน หนาใหญ่ครับ แม่บัวเงินสวยมากครับ แอฟริกาสวยๆ นี่บัวเงินสวยมากครับผม แม่บัวเงินสูงใหญ่หนามากครับ เหมือนช้างแอฟริกาครับผม อันนี้เป็นพังบัวเงินครับผม พังกฐินพลายเบนซ์ครับ พลายเบนซ์จะยืนนู่นนี่แม่น้ำหวานจะอยู่ฝั่งนู้นครับ อยู่คนละฝั่งอยู่ใกล้กันไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะเล่นกล ครับผม ฝากติดตามช่องแม่น้ำหวานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอกาสหน้า ถ่ายให้ดูใหม่นะครับขอบคุณครับ